สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษเราก็ยังอยู่กันที่ Unit เจ็ด หรือในบทที่ เจ็ด กันนะคะ ในเรื่องของ My Body ร่างกายของฉันในครั้งที่ สอง กันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ให้เตรียมหนังสือ New Express English แล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถระบุร่างกายส่วนที่กำหนดได้ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อ Student More กิจกรรมการเรียนรู้ Listen and Say ฟังและพูด นักเรียนก็จะพบกับตัวตลกและเด็กผู้หญิง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทั้งสองเขาจะสนทนาอะไรกันบ้าง ซึ่งแต่ละประโยคครูจะอ่านทั้งหมด สอง ครั้ง ครั้งแรกให้นักเรียนฟัง ครั้งที่สองให้นักเรียนอ่านตามนะคะ มาเริ่มกันที่ประโยคแรกกันเลยนะคะ เจ้าตัวตลกนะคะ เขาก็พูดประโยคแรกออกมาว่า I have one head. I have one head. ฉันมีศีรษะหนึ่งศีรษะ Two hands. Two hands. มือสองข้าง Two arms. Two arms. แขนสองข้าง Two legs. Two legs. ขาสองข้าง Two feet. Two feet. เท้าสองข้าง Who am I? Who am I? ฉันคือใครน่ะหรอ I am Robo. I am Robo. ฉันคือโรโบ จากนั้นนะคะเด็กผู้หญิงก็เป็นฝ่ายพูดบ้างนะคะ เด็กผู้หญิงก็พูดว่า Robo has one head. Robo has one head. Robo มีศีรษะหนึ่งศีรษะ Two hands. Two hands. มือสองข้าง Two arms. Two arms. แขนสองข้าง Two legs. Two legs. ขาสองข้าง Two feet. Two feet. เท้าสองข้าง เจ้าตัวตลกที่ชื่อโรโบนะคะ เขาก็ได้อธิบายว่าร่างกายของเขาเนี่ย แต่ละอวัยวะนะคะ มีทั้งหมดกี่ข้างนะคะ และเด็กผู้หญิงก็เป็นยังไงคะ เขาก็พูดทวนซ้ำนะคะที่โรโบพูดนั่นเอง ต่อไปนะคะก็จะเป็น grammar หรือไวยากรณ์นะคะ ซึ่ง grammar หรือไวยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็เป็นรูปประโยคที่ใช้บอกว่าตัวเรา หรือเขาหรือหล่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ มีอวัยวะอะไรบ้างในร่างกายแล้วมีจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวเรานะคะ เราต้องการบอกจำนวนของอวัยวะในร่างกายของเราก็สามารถบอกได้ดังนี้ คือ I have ตามด้วยส่วนของร่างกายนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ I have one head.
I have one head ฉันมีศีรษะหนึ่งศีรษะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือ I have a head I have a head จะมีความหมายเดียวกันกับประโยคด้านบนเลยนะคะ ก็คือฉันมีศีรษะหนึ่งศีรษะเหมือนกัน แต่แตกต่างกันตรงไหนคะ แตกต่างกันตรงคำว่า one กับ a ซึ่งทั้งสองตัวนี้มีความหมายเดียวกันก็คือหนึ่งนักเรียนสามารถเลือกใช้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปในกรณีที่เราต้องการพูดถึงเขาผู้ชายหรือเขาผู้หญิงนะคะ ว่ามีส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเป็นผู้ชายเราก็ใช้ he ตามด้วย has แล้วก็ตามด้วยส่วนของร่างกาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช้คำว่า she และตามด้วย has แล้วก็ตามด้วยส่วนของร่างกาย ตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็คือ he has two legs. He has two legs. เขาผู้ชายมีขาสองข้าง หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น she has two legs. เขาผู้หญิงมีขาสองข้าง ครูจะสรุปความรู้เพิ่มเติมให้นะคะคำกริยานะคะ have เราก็จะใช้กับประธานที่เป็น I นั่นก็คือเหมือนประโยคที่เราได้เรียนเมื่อข้างต้นก็คือ I ตามด้วย have และตามด้วยส่วนต่างๆของร่างกาย ส่วน has ก็จะใช้กับประธานที่เป็น he หรือ she นั่นก็คือ he หรือ she ตามด้วย has แล้วก็ตามด้วยคำส่วนต่างๆของร่างกายคำว่า a foot หมายถึงเท้าข้างเดียว แต่ถ้าเราต้องการพูดถึงเท้าสองข้างนะคะ foot ไม่เติม s นะคะ แต่ต้องเปลี่ยนรูปเป็น feet ก็คือ f e e t feet แทนนะคะ จะแตกต่างจากคำอื่นนะคะ ถ้าคำอื่นเนี่ยเป็นอวัยวะนะคะ ที่เราจะบอกว่ามีมากกว่าหนึ่งข้าง นั่นก็คือสองข้างนั่นเองนะคะ เราก็สามารถเติม s ต่อท้ายได้เลย เช่นคำว่า a leg นะคะ แปลว่าขาข้างเดียวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราต้องการบอกสองข้างก็เป็น two ที่แปลว่าสองแล้วก็ leg นะคะ เติม s ก็เป็น two legs ก็จะแปลว่าเท้าสองข้างค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาฝึกการพูดนะคะ เกี่ยวกับจำนวนอวัยวะภายในร่างกายนะคะ ทั้งของตัวเราเองและของผู้อื่นนะคะ โดยจะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ในแต่ละข้อเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลมาให้นะคะ ว่าคนคนนั้นคือใคร และจะพูดถึงอวัยวะใดและมีจำนวนเท่าใดนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันที่ข้อแรกนะคะ อย่างในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่าคือ mom ที่แปลว่าแม่นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็พูดถึงอวัยวะก็คือ one head นั่นก็คือศีรษะหนึ่งศีรษะนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กผู้หญิงนะคะต้องการบอกว่าตนเองเนี่ยมีศีรษะหนึ่งศีรษะนะคะ ก็จะต้องพูดดังนี้ก็คือ I have one head ฉันมีศีรษะหนึ่งศีรษะ ต่อไปนะคะก็จะพูดถึงนะคะบุคคลที่ในโจทย์กล่าวถึงนั่นก็คือ mom ว่ามีศีรษะหนึ่งศีรษะก็จะพูดได้ดังนี้นะคะก็คือ Mom has one head คุณแม่มีศีรษะหนึ่งศีรษะ และถ้าเราไม่ต้องการใช้ประธานเป็น mom ที่แปลว่าคุณแม่นะคะ เราก็เปลี่ยนประธานนะคะก็คือ she ที่แปลว่าหล่อนหรือเขานะคะที่เป็นผู้หญิง โดยจะพูดได้ดังนี้ก็คือ she has one head เขาผู้หญิงมีศีรษะหนึ่งศีรษะ ต่อไปก็คือ Joe อวัยวะที่พูดถึงก็คือ one head ก็คือศีรษะหนึ่งศีรษะเหมือนเดิม ก็เช่นเดิมเลยนะคะ เราก็จะพูดถึงศีรษะหนึ่งศีรษะที่เป็นของเราก่อนก็คือ I have one head ฉันมีศีรษะหนึ่งศีรษะ ทีนี้ต่อไป ถ้านักเรียนต้องการพูดว่า Joe มีศีรษะหนึ่งศีรษะ จะพูดได้ว่าอย่างไรคะ นักเรียนก็สามารถพูดได้ว่า Joe has one head. โจมีศีรษะหนึ่งศีรษะ และถ้าเราไม่อยากใช้ประธานเป็นชื่อของโจ เราจะสามารถเปลี่ยนประธานเป็นอะไรได้คะ นักเรียนจะต้องดูอะไรก่อนคะ นักเรียนจะต้องดูเพศของโจก่อน ซึ่งโจนะคะก็เป็นเพศชายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกของประธานที่เราจะเปลี่ยนก็มีสองตัวเลือกก็คือ she ที่แปลว่าเขาผู้หญิงกับ he ที่แปลว่าเขาผู้ชาย ซึ่งโจก็เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นประธานที่เราจะเปลี่ยนก็ต้องเป็น he ถ้านักเรียนต้องการพูดว่า เขาผู้ชายมีศีรษะหนึ่งศีรษะ นักเรียนจะพูดได้ว่าอย่างไรคะ นักเรียนก็สามารถพูดได้ว่า He has one head. เขาผู้ชายมีศีรษะหนึ่งศีรษะ ต่อไปดูสิคะว่าโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ dad มานะคะ dad ก็คือคุณพ่อ ส่วนอวัยวะที่เขาให้มาก็คือ two legs ขาสองข้าง อ่ะทีนี้เรามาฝึกพูดกันก่อนนะคะ ก็คือ ฉันมีขาสองข้างนะคะ ก็สามารถพูดได้ดังนี้ก็คือ I have two legs. ฉันมีขาสองข้าง ต่อไปถ้านักเรียนต้องพูดว่า dad หรือคุณพ่อเนี่ยมีขาสองข้าง นักเรียนจะพูดได้ว่าอย่างไรคะ นักเรียนก็สามารถพูดได้ว่า Dad has two legs. คุณพ่อมีขาสองข้าง อ่าแล้วก็เช่นเดิม ถ้าเราไม่อยากใช้ประธานเป็น dad ที่แปลว่าคุณพ่อ เราจะสามารถเปลี่ยนประธานเป็นอะไรได้คะ ระหว่าง she กับ he ซึ่งประธานที่เราต้องเลือกใช้ก็คือ he เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคุณพ่อเป็นผู้ชาย ถ้านักเรียนต้องการพูดว่า เขาผู้ชายมีขาสองข้าง นักเรียนจะสามารถพูดได้อย่างไรคะ นักเรียนก็สามารถพูดได้ว่า He has two legs. เขาผู้ชายมีขาสองข้าง ต่อไปก็คือใครคะ Robo นั่นเอง เราเจอกันเมื่อต้นคลิปแล้วนะคะ เจอกันอีกรอบเลย และอวัยวะที่เขาให้มาก็คือ two feet นั่นก็คือเท้าสองข้างนั่นเอง ทีนี้เรามาฝึกพูดนะคะ ตัวเราเนี่ยมีเท้าสองข้างนะคะ โดยสามารถพูดได้ดังนี้ค่ะ ก็คือ I have two feet ฉันมีเท้าสองข้าง ต่อไปทีนี้เราจะบอกว่าโรโบเนี่ยมีเท้าสองข้าง เราจะสามารถพูดได้อย่างไรคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า Robo has two feet. Robo มีเท้าสองข้าง แล้วถ้าไม่อยากใช้ประธานเป็นชื่อของโรโบ จะสามารถเปลี่ยนประธานเป็นอะไรได้คะ ระหว่าง he เขาผู้ชายหรือ she ที่เป็นเขาผู้หญิง เราก็จะต้องเปลี่ยนเป็น he ที่แปลว่าเขาผู้ชายนะคะ เพราะโรโบเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการพูดว่าเขาผู้ชายเนี่ยมีเท้าสองข้าง เราจะพูดได้ว่าอย่างไรคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า He has two feet. เขาผู้ชายมีเท้าสองข้าง ต่อไปก็คือจิมมี่ และอวัยวะที่เขาให้มาก็คือ two hands มือสองข้าง เราก็จะฝึกพูดกันก่อนนะคะว่าฉันมีมือสองข้างนะคะ จะพูดได้ว่าอย่างไร ซึ่งฉันมีมือสองข้างนะคะ ก็สามารถพูดได้ว่า I have two hands. ฉันมีมือสองข้าง แล้วถ้านักเรียนต้องการพูดว่าจิมมี่มีมือสองข้าง นักเรียนจะพูดได้ว่าอย่างไรคะ นักเรียนก็สามารถพูดได้ว่า Jimmy has two hands. จิมมี่มีมือสองข้าง ต่อไปถ้าไม่อยากใช้ประธานเป็นชื่อของจิมมี่ เราจะเปลี่ยนประธานเป็น he หรือ she คะ เราก็จะต้องเปลี่ยนประธานเป็น he เพราะจิมมี่เป็นผู้ชายนั่นเอง ถ้านักเรียนต้องการพูดว่าเขาผู้ชายมีมือสองข้าง นักเรียนจะพูดได้ว่าอย่างไรคะ นักเรียนก็สามารถพูดได้ว่า He has two hands. เขาผู้ชายมีมือสองข้าง ต่อไปคนสุดท้ายนะคะก็คือ Sandy อวัยวะที่เขาให้มาก็คือ two arms หรือแขนสองข้างนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องการพูดว่าฉันมีแขนสองข้างก็สามารถพูดได้ดังนี้ก็คือ I have two arms. ฉันมีแขนสองข้าง และถ้าเราต้องการบอกว่าแซนดี้มีแขนสองข้าง เราจะสามารถพูดได้อย่างไรคะ นักเรียนก็สามารถพูดได้ว่า Sandy has two arms. Sandy มีแขนสองข้าง และถ้าเราไม่ต้องการใช้ประธานเป็นชื่อของ Sandy เราจะต้องใช้ประธานเป็น he เขาผู้ชายหรือ she ที่แปลว่าเขาผู้หญิงคะ เราก็จะต้องใช้ประธานนะคะ ก็คือ she ที่แปลว่าเขาผู้หญิง ถ้าเราต้องการพูดว่า เขาผู้หญิงมีแขนสองข้าง จะสามารถพูดได้อย่างไรคะ ก็สามารถพูดได้ว่า She has two arms. เขาผู้หญิงมีแขนสองข้าง ต่อไปนะคะก็จะเป็น homework หรือการบ้านนะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก เรามาดูกันในหัวข้อแบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด My body ในข้อ A listen act and say ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็ทำท่าแล้วก็พูดประโยค อย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง This is my head แต่ว่านี่คือศีรษะของฉัน ก็ให้นักเรียนนำสองมือของนักเรียนแตะที่ศีรษะของนักเรียนเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะพูดข้อละสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งให้นักเรียนฟัง ครั้งที่สองให้นักเรียนอ่านตาม ในระหว่างที่นักเรียนพูดประโยคตามครูนะคะ ก็ให้นักเรียนนำมือ แตะหรือสัมผัสนะคะ ที่อวัยวะตามประโยคที่พูด จากนั้นครูจะแปลประโยคเป็นภาษาไทยแล้วมาดูกันนะคะว่านักเรียนเนี่ยนำมือทั้งสองข้าง แตะที่อวัยวะถูกต้องหรือไม่ มาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ This is my head. This is my head. นี่คือศีรษะของฉัน ข้อที่สอง This is my arm. This is my arm. นี่คือแขนของฉัน ข้อที่สาม This is my leg. This is my leg. นี่คือขาของฉัน ข้อที่สี่ This is my hand. This is my hand. นี่คือมือของฉัน ต่อไปข้อที่ห้านะคะ This is my foot. This is my foot. นี่คือเท้าของฉัน เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนแตะหรือสัมผัสอวัยวะถูกต้องกันบ้างไหมเอ่ย นักเรียนก็ลองฝึกกันดูนะคะ ต่อไปก็ยังอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก ในข้อ B Listen and choose the words you hear. ให้นักเรียนนะคะ ฟังและเลือกคำศัพท์ตามที่ได้ยิน โดยเขียนเครื่องหมายกากบาทนะคะ ทับตัวอักษร A หรือ B โดยแต่ละข้อนะคะ ครูจะพูดทั้งหมด สอง ครั้ง และครูจะมีการเว้นวรรคนะคะ ระยะสั้นๆ เพื่อให้นักเรียนมีเวลากากบาทนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง number one a blue head. A blue head. นักเรียนเลือกข้อ นักเรียนกากบาทเลือกข้อในข้อที่หนึ่งได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง number two four legs four legs นักเรียนกากบาทตัวเลือกในข้อที่สองได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สาม number three two arms two arms นักเรียนกากบาทตัวเลือกในข้อที่สามได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ number four two feet two feet นักเรียนกากบาทตัวเลือกในข้อที่สี่ได้เลยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้า number five two hands two hands นักเรียนกากบาทเลือกตัวเลือกในข้อที่ห้าได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังกันออกบ้างไหมเอ่ย ซึ่งคำศัพท์นะคะก็เป็นคำศัพท์ทั้งในบทเรียนนี้และบทเรียนที่นักเรียนเคยเรียนมามาผสมกันนะคะ ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ในข้อ C Look at the picture and trace the letters ให้นักเรียนนะคะดูรูปภาพและเขียนอักษรตามรอยประ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ให้เขียนตามรอยประให้สวยงาม อีกหน้าหนึ่งนะคะก็คือในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบแปด ในข้อ D Look at the picture and match ให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ และจับคู่ข้อความในวงรีสีฟ้า กับในสี่เหลี่ยมขอบแดงนะคะ ให้ถูกต้อง โดยในวงรีสีฟ้านะคะ ก็จะมีคำว่า a frog กบหนึ่งตัว a boy เด็กผู้ชายหนึ่งคน a fish ปลาหนึ่งตัว a rat หนูหนึ่งตัว แล้วก็ a bird นกหนึ่งตัวนะคะ ส่วนในกรอบสี่เหลี่ยมก็จะมีคำว่า two legs ขาสองข้าง no legs ไม่มีขา four legs ขาสี่ข้าง เรียนก็จะต้องทำการโยงเส้นนะคะ ระหว่างสิ่งมีชีวิตจำนวนขานะคะ ให้สัมพันธ์กัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนในครั้งนี้ครูก็หวังว่านักเรียนนะคะ สามารถฝึกพูดประโยคนะคะ เกี่ยวกับการบอกจำนวนอวัยวะนะคะ ได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ